สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาเหมือนเดิมนะคะ ที่ช่องอาร์ฟอร์ดปทุมเดี๋ยววันนี้จะพามาแลตัวนี้ไม่ค่อยจะมีคนรีวิวกันสักเท่าใดนะคะ คือรุ่น Ford Ranger ตัวนี้จะเป็นรุ่น Limited ค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เป็นตัวกระบะ4ประตูค่ะ ราคาขายของเขานะคะจะอยู่ที่1,42,000 บาทค่ะ คันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะของปี 2021 นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวว่าจะพามาแล่รอบๆคันนะคะ ว่าในรุ่น Limited ตัวขับ4เนี่ยมันมีระบบอะไรมามั่งนะคะ แล้วก็รายละเอียดเดิมๆนะคะรถเดิมๆที่มาจากโรงงานเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกันเลยค่ะ นี่นะคะในส่วนของตัวตั้งข้างหน้าของรุ่น Ford Ranger ตัว Limited นะคะ รุ่นนี้หาแลได้ยากนะคะ เพราะว่ารถจะต้องสั่งนะคะ ผลิตมาน้อยมากค่ะ ทางข้างหน้านะคะตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัว FORD Ford นะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้ถ้าเป็นชุดแต่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ใส่เป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นหมามาแต่งก็ได้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ที่มาจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ จะเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงไฟนะคะ วงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีไฟวิ่งกลางวันให้นะคะ ตัวนี้จะเป็น daylight นะคะ วิ่งกลางวันเลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ในรุ่นนี้รถมี สีบรอนซ์เงินนะคะ มีสีขาวสีดำนะคะ สีแดงและก็สีน้ำเงิน แต่ที่มีอยู่ตอนนี้ที่โชว์รูมมาก็มีสีนี้นะคะ คือสีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวพามาเลยในส่วนของแม็กนะคะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็น หลอดลอยนะคะ ขอบ18นะคะ ยางจะเป็นของบิตตูนนะคะ ขนาดของยางมันจะอยู่265/60R18 นะคะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Limited อยู่ทางด้านข้างนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวแกมโลโก้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่เขียนคำว่า Ranger ไว้นะคะ ตรงแกม จกมองข้างนะคะ ก็จะเป็น สีโครเมียมนะคะ ตัวมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า4x4ให้นะคะ ทางด้านข้างค่ะ ในส่วนของตัวกันชนหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนหลัง สีดำตัดโครเมียมเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ล่างให้นะคะนี่นะคะให้ทั้งหมด4จุดค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ทางข้างล่างคำว่า Ranger ค่ะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Limited อยู่นะคะตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิกนูนขึ้นมาเลยนะคะ สีโครเมียมค่ะ ตัวมือจับฝาท้ายก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ในรุ่นตัว Limited ของเราจะมีนี่เลยค่ะ กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford เลย แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะของเรามีน้ำหนักเบา นี่ค่ะ มีตัวช่วยผ่อนแรงนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวเหมือนรุ่น wildtrak เลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวปิดได้เลยด้วยมือเดียวนะ เดี๋ยวพาไปเลยในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ใช้ปุ่มสตาร์ทนะคะตัวนี้ค่ะ start stop ตรงนี้นะคะเดี๋ยวสตาร์ทให้เลย นี่ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ8นิ้วนะคะตัวนี้ จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะมีขนาด8นิ้วค่ะ รองรับกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะคะจะเป็นตัว Apple CarPlay หรือว่าตัว Android Auto ก็ได้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะในปุ่มกว้างทางด้านซ้ายตัวนี้ก็จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะคะแล้วก็ทางด้านขวาตัวนี้นะคะก็จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ มี ระบบ cruise control นะคะ ระบบตั้งความเร็วเวลาเราขับรถนะคะตัวนี้ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะก็จะมีปุ่ม รับสายโทรศัพท์นะคะ รับสายวางสายนะคะปรับเสียงค่ะ ควบคุมในตรงพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะตัว Limited นะคะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะคะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะแต่อยู่ที่ 2.0 ลิตรนะคะคันนี้นะคะ เป็นโฟวินนะคะตัวขับเคลื่อน4ล้อค่ะ จกมองหลังนะคะตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำนี่นะคะ เดินตะแคบได้ดูได้สีเทาค่ะ ที่ระบบปัดน้ำฝนออโต้นะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าออโต้นะคะ พับเก็บกระจกนะคะ ปรับระดับของกระจกนะคะ ตัวพับเก็บตัวนี้ก็จะเป็นออโต้นะคะ ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ทั้งหมด รวมๆภายในนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวอาต้อยอะไรนะคะ กล่องมองล่างนี่ค่ะ นี่นะคะกล่องที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ฟอร์ดนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ นี่มาจากโรงงานเลยค่ะ ตัวกล้องถอยหลังตัวนี้ค่ะ จะมีรุ่นใน จะมีในรุ่น Limited นะคะ เดี๋ยวพาไปเลยในช่วงของห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเปิดฝากระโปรงหน้า ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ฟอร์ดทุกรุ่นของเรานะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้จะมีตัวแผ่นรองกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ ในฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นใน พวก ของเหลวนะคะ ในตัวทางด้านขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะรับประกันอะไรจากฟอร์ดนะคะ เรารับประกันให้3 ปีแสนโลนะคะ อะไรทุกอย่างที่มาจากฟอร์ดนะคะ เรารับประกันให้หมดค่ะ แบตเตอรี่นะคะรับประกันให้แค่ปีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเลยภาพรวมๆรอบนอกกันนะคะ ว่าปลื้อกันมั้งคะเห็นตัวรายละเอียดรวมๆรอบคันของตัวรุ่น Ford Ranger ตัว Limited ไปแล้ว ถ้าว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อยากจะสอบถามว่าคันนี้ใช้ตังออกรถเท้าได้ค่ะงวดเท้าได้นะก็สามารถโทรมาน้องอาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะ ถ้าว่าไม่อยากที่โทรหาก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดไลน์อาได้นะคะ ตรงหน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาเลยค่ะ แอดมาสอบถามได้เลยว่าน้องอาคันนี้นะคะ ถ้าว่าแต่งเต็มได้ส่วนลดเท้าได้ไม่แต่งได้ส่วนลดเท้าได้รถมีไม่รถมีนะคะ ที่ไหนไม่มีรุ่นนี้ที่อามีนะคะ สามารถที่จะสั่งจองมาได้เลยวันนี้ก็จบคลิปรีวิวจอ Ford Ranger ตัว Limited ของอาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจพันเบอร์ก็สามารถที่จะติชมใต้คอมเมนต์ของอาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย